สวัสดีค่ะลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่าน <laughs> ก็ วันนี้มาไม่ตรงวันอีกแล้วค่ะดิฉันแบบก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านที่เข้ามาสวดใหม่ๆนะคะก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจอีกแล้ว ก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับคนที่ทิ้งรายชื่อไว้ดิฉันขอความกรุณาท่านอย่าทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะหรือว่าเบอร์ชื่อที่อยู่นามสกุลถ้าเรา ไม่มีประกาศว่าเราจะแจกท่านอย่าทิ้งไว้นะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงเนาะก็อย่าทิ้งไว้นะเห็นหลายๆท่านมาเขียนชื่อที่อยู่เบอร์นามสกุลเบอร์นามสกุลชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรทิ้งไว้ขอความกรุณานะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันถ้าสมมติว่าดิฉันไม่มีใครแจกอย่างเงี้ยดิฉันก็จะไปลบของชื่อที่อยู่ท่านอยู่แล้วนะเพราะว่า เราไม่อยากทิ้งไว้ในตรงนั้นเนาะก็ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีจะแจกดิฉันจะประกาศอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยเขียนลงนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะ โอเคค่ะวันนี้ขอ มีข่าวดีแจ้งเนาะก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับคุณกัลยาณีบุญสุขนะคะคุณกัลยาณีบุญสุขเนี่ย มีการส่งพระผงไปให้มีรายชื่อแบบ นี้นะคะคุณนันทนาการ์เด้นที่อยู่หมู่ อันนี้เป็นหมู่บ้านหรือเปล่าคะคุณนันทนาการ์เด้นที่สมุทรปราการนะคะ คนนี้ที่ได้รับเนาะแล้วก็คุณมีคุณวิไลรัตน์ คุณกัลยาณีเกลือเย็นแล้วก็คุณสุภเชษฐ์สืบสาม คุณจิรานัท ยมยะ มาลีมั้งคะ ก็คือ ชุดนี้เป็นของคุณกัลยาณีนะคะที่ส่งไปให้ ก็จะมีพระผงแล้วก็จะมีกระดาษสวดมนต์เล็กๆที่อยู่ในซองนะคะเพราะว่า ญาติธรรมที่หลายๆท่านที่มีจิตเมตตาเผื่อแผ่ให้ท่านหลายๆท่านเนี่ยเขาอาจจะมีไม่เหมือนกันนะคะบางท่านอาจจะทำหนังสือเองตามกำลังที่เขามีบางท่านมีที่ได้รับแจกมาแบบเนี้ยมีพระผง มีกระดาษ A ไม่ใช่กระดาษ A4 กระดาษแผ่นเล็กๆที่อยู่ในซองเล็กๆนะคะเป็นบทสวดนะคะ ก็จะมีแบบนี้แล้วแต่ละท่านว่าท่านไหนมีแบบใดนะคะก็อาจจะได้ไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าชุดนี้จะเป็นพระองค์เล็กๆแล้วก็มีบทสวดเล็กๆอยู่ข้างในเนาะ ก็เอาไป ได้ไปแล้วก็ เอาไปปฏิบัตินะคะไปกำสวดแล้วก็ไปหรือว่าไปเลี่ยมกรอบอะไรของเราก็ตามเพราะว่าเวลาเราเอามากำสวดเนี่ย มือเรากำทุกวันก็จะ เปื้อนเนาะก็จะเปื้อน ได้รับเหงื่อรับอะไรเงี้ยก็ไป เลี่ยมกรอบไว้หน่อยก็ดีค่ะหรือว่าเลี่ยมกรอบเสร็จก็มาคล้องคอไปนั่นมานี่เนาะอยู่กับพระนะคะเวลา สวดมนต์อะไรก็กำอะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ วันนี้มี หลายๆเรื่องอยู่เนาะที่จะมาวันนี้อาจจะออกเป็นแนวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ก็ มีคุณคนนึงบอกว่าคุณน่าจะชื่อคุณ ที่เขาใช้ชื่อคุณกุลธิดากับคุณ มณีข้อยุ่นเนาะคุณมณีข้อยุ่นคุณมณีเนี่ย <laughs> ดิฉันนึกว่าเขาปฏิบัติมานานแล้วนะ ชุดก่อนนู้นล็อตก่อนนู้นที่เขาได้พระไปเขาก็เลยเอาไปกำสวดแล้วมีคลิปล่าสุดเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยผมไปกำสวดและเหมือนว่าพระน่ะเต้นได้อยู่ในมือแล้วผมรู้สึกตุบตุบตุบแล้วก็ร้อนด้วยอะไรเงี้ยเหมือนคุณกุลธิดาพูดเลยค่ะว่าเอาไปกำสวดแล้วเหมือนพระเต้นเหมือนตามจังหวะหัวใจเรา ดิฉันก็เคยเป็นเดี๋ยวดิฉันจะเล่าเรื่องนี้ก่อนเนาะดิฉันก็เคยเป็นแต่ดิฉันเหมือนมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นจิตรวมหรือเปล่าคะเหมือนที่ ดิฉันเคยพูดคลิปก่อนนู่นที่พูดถึงเรื่อง หลวงปู่ดูท่านพูดถึงฐานของจิตนะคะว่าจิตจะไปรวมที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าดิฉันเคยกำแล้วจะเต้นตุบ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 เหมือน ตามจังหวะหัวใจเราเลยค่ะจะเต้นแบบเนี้ย แล้วก็จะมีครั้งหนึ่งที่กำแล้วรู้สึกร้อนแต่ว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรากำพระแล้วมือเราร้อนหรือว่าเป็นเพราะว่าตัวเราร้อนหรือเปล่าไม่ได้คิดว่าเป็นที่พระร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นพลังงานละค่ะจะเป็นแบบตุ๊บๆเป็นจังหวะหรือว่าเป็นที่กำแล้วรู้สึกร้อนก็คือพลังงานที่เข้ามา ถ้าเรามีจิตเบา เรากำสวดนั่งหลับตาภาวนาไปจนแบบเรารู้จับคลื่นได้อะค่ะจะเป็นความรู้สึกประมาณนี้เนาะ ก็นั่นแหละค่ะก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะถ้าใครมีอยู่แล้วก็ลองเอามากำสวดดูเอามาภาวนาดู แบบ <laughs> คุณท่านจำได้ไหมคะท่านจำได้ไหมที่แบบดิฉันทำเนี่ยเดี๋ยวจะอวด <laughs> เป็นรูปเก่าเนี่ยค่ะที่เป็นซองแบบเนี้ยที่เป็นพระผงแล้วดิฉันทำเย็บขึ้นแล้วก็ห่อนะเพราะว่าดิฉันใช้กำสวดแล้วก็เอาไว้ติดที่คอเสื้อเวลา ในระหว่างวันนะคะบางทีเราก็ เอาติดตามเพราะว่าดิฉันไม่ได้คล้องท่านเนาะก็เลยเอาเข็มกัดติดตามเสื้อไว้แล้วเนี่ย เวลาดิฉันนอนดิฉันรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ดิฉันทำถุงเนี่ยดิฉันก็จะเอาไปนอนบนแบบเอาไปกำสวดจนหลับนะคะบางทีเราก็ ก่อนที่เราจะหลับเราก็เอาไปไว้ซุกไว้ใต้หมอนเราที่หมอนที่เรานอนรู้สึกอบอุ่นรู้สึกอบอุ่นใจมากเลยมีพระนอนด้วย มีพระอยู่ใต้หัวใต้หมอนเรา รู้สึกดีมากเลยถ้าใครไม่เคยลองเอาไปลองทำดูนะคะเอาไปลองแบบ เอาไปลองใส่ใต้หมอนเราดูรู้สึกเหมือน ดิฉันว่าเวลาหลวงตามาบอกว่าเวลาใครสวดเนี่ยพลังงานเนี่ยที่เป็นคลื่นเดียวกันเนี่ยก็จะไหลมาสู่ลูกแก้วหรือว่าพระผงที่เรามีพระผงจักรพรรดิที่เรามีอะค่ะ พลังงานจะไหลมาฉะนั้นเราจินตนาการนะว่าเวลาเราเอา ไว้ใต้หมอนเวลาเราสวด เวลาไม่ใช่เวลาเรานอนแล้วคนอื่นเขาสวดพลังงานก็จะมารวมไหลไปตามสื่อของสื่อที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ดิฉันว่ารู้สึกดีมากถ้าใครเพราะว่า ถ้าใครมีอยู่แล้วเอาไปลองทำดูนะคะรู้สึกปลอดภัยเอาง่ายๆรู้สึกปลอดภัยนอนหลับฝันดีอะไรอย่างเงี้ยนอนแล้วมันเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เพราะว่า แต่ละที่อยู่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเนาะบางคนอยู่ประเทศนู้นประเทศนี้ประเทศนั้นแล้วเนี่ยเวลาการตื่นการนอนมัน ไม่ใช่เวลาเดียวกันฉะนั้นบางทีดิฉันยังนอนอยู่คนไทยตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคนไทยบางคนก็เริ่มสวดแล้วก็พลังงานก็ไหลมาตามสื่อที่เรามีอยู่ประมาณนี้นะคะก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ปฏิบัติแล้ว รู้สึกดีขึ้นรู้สึกเห็นผล มีคุณคนหนึ่งบอกว่าจริงแบบที่คุณนาถพูดเลยค่ะว่าเขาแผ่เมตตาภาวนาให้เทวดาประจำ ตัวของสามีเขาเขารู้สึกว่าเขาเห็นสามีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจากอารมณ์ประมาณนี้แหละค่ะคนเราอยู่ด้วยกันเราจะรู้อารมณ์สามีภรรยาเราเนาะเวลาเราปฏิบัติไปแล้วเรา มีจิตเมตตาเผื่อแผ่ ไปให้คนที่ดูแลคุ้มครองเขาเนี่ยค่ะให้เขากลับกลายมาเป็นคนดีเนี่ยแล้วมันเห็นผลน่ะเราจะรู้สึกถึงความแตกต่างนั้นได้เองฉะนั้น ถ้าใครอยู่ในภาวะแบบนี้ ทุกข์ใจกับลูกกับสามีอะไรเงี้ยไปลองทำดูนะคะแผ่เมตตาภาวนาทุกวันหรือทุกขณะจิตที่ระลึกได้แล้วก็ให้คนที่เทพเทวดาที่ดูแลคุ้มครองเขาให้เขา ให้ ทำให้คนนั้นกลับกลายมาเป็นคนดี กลับกลายมาเป็นคนที่สามีที่ดีเป็นลูกที่ดีอยู่ใน ศีลในธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เนี่ยแหละค่ะถ้าใครเชื่อก็เอาไปลองปฏิบัติเนาะ มันจะบอกว่าเขาจะเชื่อเลยโดยที่ยังไม่ปฏิบัติเนี่ยดิฉันว่ามันยากนะคะถ้าอย่างนั้น ถ้าจะบอกว่าให้คุณมาเชื่อให้คุณมาเชื่อให้คุณมาเชื่อในสิ่งที่ฉันพูดเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะค่ะฉะนั้น เราจะต้องไปดูคนอื่นไปอ่านคอมเมนต์คนอื่นว่าคนอื่นเขาปฏิบัติจริงจังและเขาได้ผลแบบไหนเขาได้ผลออกมายังไงเพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้จักหลายๆท่านที่มาเขียน แทบจะไม่รู้จักทุกท่านที่มาดูหรือมาเขียนคอมเมนต์ที่เขาลงการที่เขามาเขียนลงเนี่ยคือเขาอยากให้รู้ว่า ฉันทำและฉันได้แบบนี้นะคุณเหมือนเป็นการแชร์นะคะเวลาเราไปอ่านคอมเมนต์เขาอย่างเงี้ยเราก็ดูว่าเขาปฏิบัติแล้วได้ยังไงเราก็เอาลองไปปฏิบัติดูจริงจังดู ถ้าเราอยาก เปลี่ยนชีวิตเราเอาง่ายๆถ้าคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตให้มันแบบมีความสุขใจสุขกายมีความร่มรื่นในการใช้ชีวิตน่ะ มีทางที่มันสะดวกขึ้นทำการทำงานก็สะดวกขึ้นอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะเอาเป็นว่าเราไปประมวลเหตุการณ์จากหลายๆท่านที่เขาปฏิบัติและเขาเป็นแบบเนี้ยเขามาเขียนลงอย่างเงี้ยค่ะการที่คนเราจะมานั่งสละเวลาเขียนให้คนอื่นอ่านเนี่ยบางที <laughs> เขา คนเราบางทีเขาไม่ได้เขียนนะคะบางคนก็เกิดขึ้นกับตัวแต่ก็คือไม่เคยเขียนอะไรให้ใครฟังให้ใครดูให้ใครอ่าน แต่ว่าบางคนคนที่เขามีใจมาเขียนให้เราอ่านว่าเขาปฏิบัติและเขาเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยท่านจงเอาไปพิจารณาว่า เขาจะมาเขียนเพื่ออะไรถ้าเขาไม่ได้อยากแบ่ง ให้รู้ว่าดีจริงๆนะคุณเอาไปปฏิบัติสิ <laughs> มี เป็นเจตนาที่ดีเป็นเจตนาที่อยากให้คนดีคนอื่นดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยเอาไปปฏิบัติแล้วดีขึ้นอะไรเงี้ย ประมาณนั้นเนาะโอเคเดี๋ยวนี้จะบอกเคล็ดลับมีน้องคนหนึ่งบอกว่าพี่นาฏ สวดมาแล้วสักประมาณเดือนหนึ่ง เขาบอกว่าแต่ว่าเขาสวดแล้วเขาฝันเห็นคนโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคนที่เสียชีวิตหรืออะไรก็ตาม แล้วเขาบอกว่าทั้งกลางคืนเนี่ยเขาเปิดสวดบททั้งคืนเลยเห็นคอมเมนต์เมื่อเช้านะคะ เปิดบทสวดทั้งคืนแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ารู้สึกว่ายิ่งสวดยิ่งตอนที่เริ่มมาสวดคาถาจักรพรรดิเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนวิญญาณน่ะ เข้ามารับบุญเยอะขึ้นแล้วเหมือนเขานอนไม่ได้ ดิฉันบอกหลายคลิปแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ฟังอย่างนี้แล้วกัน <laughs> ครอบวิมานตัวเองแล้วก็ครอบวิมานบ้านไว้นะคะคือ เราบอกเขาว่าให้อยู่อย่ามาอยู่สมมติว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วก็บอกว่าอย่ามาอยู่ใกล้ฉันนะเราครอบวิมานเราเช้ามาก่อนนอนเช้ามาก่อนนอนนี่ต้องครอบเลยเพราะว่าเช้ามาก็ออกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ตัวเองอยู่รอดปลอดภัย ก่อนนอนก็ครอบวิมานตัวเองแล้วก็ครอบวิมานห้อง ให้จินตนาการว่า แก้วนะคะครอบไว้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครเชื่อเนาะเอาเป็นว่าเอาเป็นความพูดถึงความเชื่อ ครอบไว้ครอบตัวเองไว้แล้วก็ครอบห้องไว้อีกรอบนึงหรือว่าครอบตัวเองไว้แล้วก็ครอบบ้านไว้อีกรอบนึงคือไม่ให้มีอันตรายใดๆเข้ามาก้ำกลายเบียดเบียนไม่ให้มีสิ่งอะไรก็ตามเป็นโลกวิญญาณเนี่ยไม่ให้เขาเข้ามาในภายมณี ที่เราได้สมมติว่าบ้านเรามันมีที่ด้วยเนาะที่บ้านข้างบ้านข้างอะไรเงี้ยครอบไว้หมดเลยในบริเวณที่เป็นที่บ้าน และก็บ้านแล้วก็ตัวเรา ฉะนั้นเวลาเขามารับบุญเนี่ยบอกเขาว่าให้รับอยู่หน้าบ้านหรืออะไรก็ตามอยู่นอกห้องหรืออะไรก็ตามอยู่ในสักระยะหนึ่งเลยแหละเขาก็สามารถรับได้เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องเข้ามาใกล้เรามาก บางทีวิญญาณมันเยอะๆเข้ามาใกล้เรามากเราจะสัมผัสได้มันเป็นคลื่นนะคะเขาเป็นคลื่นพลังงาน เหมือนสมองเรามันก็มีคลื่นกระแสไฟฟ้าอะไรเงี้ยมันเป็นคลื่นทุกอย่างมันเป็นคลื่นพลังงาน เวลาเขามาใกล้เราเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าคนสวดใหม่ๆหนักบ่านอนไม่หลับอะไรเงี้ยเพราะว่าอันเนี้ยเกิดกับดิฉันมาแล้วดิฉันจะอธิบายได้นอนไม่หลับนอนลอยอยู่นี่ประมาณ อุ้ยนานเป็น 2-3 อาทิตย์นะคะนอนลอยแบบสมองมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเงี้ย เหมือนมันมีคลื่นพลังงานเข้ามากระทบแล้วมันหลับไม่ได้อะไรเงี้ย ฉะนั้นก็เลยบอกว่าครอบวิมานตัวเองครอบวิมานบ้าน เราครอบใครบางคนจะบอกว่าคุณนาฏคะเราไม่มีบุญครอบหรือเปล่าคะดิฉันไม่ได้บอกว่าเราใช้บุญเรานะคะดิฉันก็บอกว่าปู่คะครอบวิมานให้ลูกหน่อยนะคะแล้วก็หรือว่าครอบวิมานให้ที่อยู่อาศัยบ้านลูกนะคะอย่าให้มีสิ่งใดๆเข้ามาก้ำกายเบียดเบียนเราก็น้อมบารมีท่านนะคะมาครอบเนาะ อันเนี้ยถ้าใครเชื่อเอาไปปฏิบัตินะเพราะว่าจะมีหลายคอมเมนต์เข้ามาช่วงนี้บอกว่านอนไม่ได้เลยค่ะ <laughs> นอนไม่ได้เลยค่ะนอนลอยค่ะหรือว่าหนูเหนื่อยมากค่ะหนูหายใจไม่ออกค่ะบางคนบอกว่าเมื่อวานบอกว่าคุณนาฏเพื่อนสวดแล้วหายใจไม่ออก บอกเขาให้ไปครอบวิมานตัวเองครอบวิมานบ้านเขาไว้ด้วยนะคะบอกถ้าใครสวดอยู่แล้วถ้าเป็นอาการแบบเนี้ย อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไปสวดที่ทำงานก็ตามเลยอะไรก็ตาม ในเมื่อเราเป็นพลังงานที่จะสามารถแผ่บุญให้เขาได้อย่างเงี้ย สิ่งอื่นๆที่เขาอยากได้รับนะเขาก็ต้องมาอยู่ใกล้เราใช่ไหมคะอยู่มาลุมล้อมเราอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็ต้องมีสถานที่ให้ตัวเองอยู่ด้วยอยู่รอดปลอดภัยไม่ให้แบบไปสัมผัสพลังงาน แล้วกดตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ โอเค <laughs> พูดไปแล้วนะ โอเคแล้วก็ ตื่นเช้ามาเนี่ยลืมตาขึ้นมาเนี่ยดิฉันนะคะดิฉันยังไม่ลุกจากเตียงเลยบางทีดิฉันบอกว่าลูกขอบารมีจงโปรดครอบวิมานให้แก่พ่อแม่พี่น้องลูกหลานรวมทั้งตัวลูกด้วยเถิดค่ะอย่าได้มีเพศภัยอันตรายมาก้ำกายเบียดเบียนดิฉันพูดแบบนี้นะคะดิฉันไม่ได้ตั้งท่าเยอะ และทีเนี้ยดิฉันก็บอกว่าลูกขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านในทั่วทุกมุมโลกนี้ที่ทำบุญทำกุศลในวันนี้ เรากล่าวบ่อยๆไม่ใช่ดิเรากล่าวทุกๆวันตอนที่เราตื่นมานะคะเพราะว่า เราไม่ได้ทำบุญบางทีเราก็ไม่ได้ทำบุญในวันนั้นเราก็ไปน้อมอนุโมทนาสาธุบุญกับหลายๆท่านที่เขาทำเราก็จะหลวงตามาบอกว่าเราก็จะได้บุญนั้นเป็นการบันทึกบุญ ท่านบอกว่าให้ทำอย่างเงี้ยเราก็ได้บุญกับเขาแล้วเพราะว่าเราน้อมอนุโมทนากับความดีกับกุศลทุกบุญทุกกุศลที่คนอื่นเขาทำอย่างเงี้ยเราก็ได้ละ ฉะนั้นถ้าทำให้เป็นติดกิจวัตรนะคะตื่นขึ้นมาปุ๊บ สมมุติว่าเราลืมตาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสมองเราจะดีดขึ้นมาเลยโดยที่เรา บางทียังไม่ลุกจากเตียงเลยบอกว่า ลูก ขอบารมีปู่จงครอบวิมานให้ตัวลูกพ่อแม่พี่น้องครอบครัวลูกให้อยู่รอดปลอดภัยไปไหนมาไหนอย่าได้มีอันตรายแล้วก็บอกว่าลูกขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่ทำบุญทำกุศลในวันนี้ทั่วทุกมุมโลกพูดแบบนี้นะคะให้วินอยู่จิตใต้สำนึกเลยอันนี้ดิฉันบอกเคล็ดลับนะถ้าใคร